ครับต่อไปเราจะไปปฏิบัติการโปรแกรมนะครับ เริ่มจาก C0101 ไปเรื่อยๆตามเวลาที่มีนะครับ ประการแรกนะครับ เราต้องการ ไปเขียนโปรแกรมอะไรก็แล้วแต่ ปฏิบัติโปรแกรมอะไรก็แล้วแต่นะครับ ได้จากวิชานี้ทางผู้สอนได้ มีโค้ดต้นฉบับไปให้นะครับ เพื่อในการศึกษาเพื่อความรวดเร็วนะครับ คลิกไปที่ รายการที่ 3 กิจกรรมการเรียน และหัวข้อที่ 3 แหล่งดาวน์โหลดโค้ดโปรแกรมนะครับ จะเห็นคำว่าที่เป็นสี่เหลี่ยม 4 บรรทัด 3 บรรทัดนะครับ CPP 63 T2 ใต้ข้อ 2 ลงมาคลิกเข้าไปนะครับ ก็จะเข้าไปอย่างที่แหล่งเก็บ ไดรฟ์ที่ใช้เป็นแหล่งเก็บโค้ดโปรแกรมนะครับ เข้าไปที่ CPP 01 C01 จะอยู่ที่ CPP 01 ถ้า C02 จะอยู่ที่โฟลเดอร์ CPP 02 นะครับ ครับเข้าไปนะครับ เราก็จะเจอ C0101 ต้องการโปรแกรมอะไรนะครับ ก็ไปคลิก 3 จุด ด้านขวามือของโปรแกรมนั้นนะครับ เช่นตอนนี้เราต้องการ ปฏิบัติ การเขียนโปรแกรม C0101 นะครับ คลิกเครื่องหมาย 3 จุดนะครับ คลิกที่ดาวน์โหลดนะครับ โปรแกรมจะถูกไปเก็บไว้ที่ ข้อดาวน์โหลดนะครับ เราก็ ไปเริ่มเขียนโปรแกรมนะครับ ให้เปิด C เปิดขึ้นมาก็จะมี 4 รายการนะครับ Parent Folder เป็นโฟลเดอร์ เราคลิกเข้าไปก็จะไปให้ไปเรียกโปรแกรมนะครับ เรามาที่รายการที่ 2 เลยนะครับ External Storage นะครับ เลื่อนขึ้นไปหาคำว่าดาวน์โหลดนะครับ เจอคำว่าดาวน์โหลดแล้วครับ ดาวน์โหลดเห็นไหมเราจะเห็นโปรแกรม C0101 01.cpp เข้ามาอยู่ในโฟลเดอร์นี้เราแล้ว เข้าไป เครื่องเราแล้วคลิกเข้าไปหนึ่งครั้งนะครับ โปรแกรมจะถูกเปิดขึ้นมานะครับ เราก็มาเปลี่ยนชื่อ นะครับ เปลี่ยนชื่อหมายเลขประจำตัวให้ถูกต้องนะครับ เปลี่ยนคำสั่งอะไรก็แล้วแต่แล้วแต่คุณนะฮะเพื่อการทดลองนะครับ เมื่อเปลี่ยนเรียบร้อยนะครับ คุณก็คลิก เครื่องหมายแผ่นดิสนะครับหนึ่งครั้งนะครับ จะอยู่ที่แถวบนสุด แถบสีเขียว เขียวน้ำเงินนะ อยู่ใกล้เครื่องหมายจุดนะครับพอคลิกแล้วจะค้างไว้นะครับ คุณถอยกลับมาก็ได้นะครับ ถอยกลับมาเราลองเปิดใหม่อีกทีนะครับ โปรแกรมเราจะถูกแก้แล้ว พอเราแก้ตรงนี้นะครับ เราเปิดเลย เราเปิดขึ้นมาเลย เราไม่แก้เราจะมารันตรงล่างนี้ก็ได้นะครับ แต่ถ้าเราแก้ไขแล้วเราบันทึกเรียบร้อย นะครับ บันทึกเรียบร้อย จะมีเครื่องหมายรันเป็นเครื่องหมายสี่เหลี่ยมสีดำเป็นคีย์บอร์ดสีเทานะครับอยู่ แถวคีย์บอร์ดแถวบนด้านล่างนะครับ ขวามือสุดนะครับคลิกเข้าไปหนึ่งครั้งนะครับ โปรแกรมก็จะถูกรันถ้าโปรแกรมถูกต้องก็จะขึ้นผลตามที่เราออกแบบไว้นะครับ หลังจากนั้นเราก็แคปหน้าจอนะครับ แคปหน้าจอนะครับ เราก็ไปเปลี่ยนชื่อ ไฟล์นะครับ เปลี่ยนชื่อนะครับ นะฮะ นี่ครับเป็นโปรแกรมนี้นะครับ มันจะเป็นชื่ออะไรตามระบบนะให้เราเปลี่ยนชื่อเป็นชื่อตามโปรแกรมนะครับ C0101 ถ้าเป็น C0201 ก็ต้องเป็น C0201 นะครับ คราวนี้เราเขียนทดลองโปรแกรม C0101 ก็เปลี่ยนชื่อเป็น C0101 แล้วก็ตกลงนะครับ หลังจากนั้นก็แชร์นะครับ กดแชร์แล้วก็ เลื่อนไปนะครับจนเจอคำว่าบันทึกไปที่ไดรฟ์หรือ to drive นะครับ ตอนนี้เราตั้งไว้ถูกต้องแล้วนะครับ ถ้าตอนแรกนะครับเขาก็จะให้เรียกอีเมลถ้ามีอีเมลเยอะเราก็เรียกอีเมลที่ เราจะใช้ส่งงานนะครับคืออีเมลนี้ครับที่เราเรียนนะครับ โฟลเดอร์ตอนแรกเข้ามา อาจจะอยู่ด้านนอกแบบนี้นะครับ เราก็มา คลิกเลือกโฟลเดอร์นะครับที่เราใช้ส่งงานคือ cpp xxx name ในนี้ก็คือของผมคือ cpp 7777วิบูลนะครับคลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็เลือกนะครับ แล้วก็บันทึกนะครับ ครับ แล้วก็ มาที่ นะต้องไปเครื่องหมายนี้นะไปที่ตัวจานไฟล์นะครับ นะเข้าไปที่พื้นที่โปรแกรมนะครับเข้าไปที่ดาวน์โหลดนะฮะ แล้วก็คลิกหนึ่งครั้งนะครับ เจอแถวรายการเครื่องมือด้านล่างแล้วแต่นะครับ คลิกหาคำว่าแชร์นะครับแชร์นะครับ ก็ทำเหมือนเดิมนะครับไปที่ไดรฟ์นะครับถ้าเราไม่เปลี่ยน นะครับมันก็จะอยู่ที่ชื่อบัญชีอีเมลที่เราใช้เรียน นะครับแล้วก็โฟลเดอร์ที่เราใช้ส่งงานนะครับบันทึกนะครับ ก็ไปเรียบร้อยนะครับเราก็ปิดหน้านี้ไปนะครับ ปิดหน้านี้ไปนะครับปิดหน้านี้ไปนะครับ อันนี้เราก็ปิดไปนะครับ เรามาดูได้ งานเรานะครับ ว่าข้อมูลขึ้นไปหรือยังนะครับ จะเห็นว่านี่ครับขึ้นไปแล้วครับ c0101.cpp c0101.jpg เป็น ภาพที่เราแคปหน้าจอไว้นะฮะ เปิดขึ้นมานี่ก็เห็นนะครับ แล้วก็จะเป็นไฟล์ถ้าเราทำครบ ตามงานที่ ปฏิบัติตามครบแล้วก็จะมีไฟล์เหล่านี้ First Program Meet Pick STD STD 2018 นะครับ ถ้าใครไม่มีตามนี้ต้องกลับไปทำ หัวข้อที่ 2 ให้เรียบร้อยนะครับ ก็เรียบร้อย หลังจากนั้นยังไม่เรียบร้อยนะครับ เราก็ คัดลอกนะครับ คัดลอกลิงก์นะครับ คัดลอกลิงก์ ครับ เอาไปส่งในวิชาเราที่จะส่งงานนะครับ นี่ครับ ในกิจกรรมการเรียนนะครับ ปัดขึ้นไปนะครับ เพิ่มลิงก์นะครับ เราก็วางตะกี้แล้วก็เพิ่ม นะครับ รอสักครู่นะครับ แล้วแต่ความเร็วของอินเทอร์เน็ต เข้าไปแล้วหนึ่งนะครับ มาตัวที่2นะครับ ก็คือภาพ นะที่เรารันจับแคปจากการรันโปรแกรมนะครับ ก็เพิ่มเข้าไปอีกนะครับ รายการที่2นะครับ ตัวที่2นะครับ รอสักครู่นะครับ เดี๋ยวเราก็กดส่งนะฮะ กดส่งอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เข้าไปอย่างเรียบร้อยนะครับ เราก็กลับไปทำโปรแกรมอื่นต่อไป อันไหนที่ทำแล้วเราเข้าไปดูแล้วนะครับ จาก ที่เป็นสีก็จะกลายเป็นสีเทานี่เห็นไหมครับ นะก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยเขาไม่ทำต่อเราก็ปิด ไปนะครับ